สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกันเนี่ยกับช่อง Beem Channel เย้ วันนี้นะคะ Beem ก็จะมาเล่นเกม The Sims Mobile นั่นเอง มา คืออย่างแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อกี้คือ Beem ได้เข้ามาดูแล้วแหละ คือขั้นตอนแรกเราเข้ามานะคะ ก็จะ เข้ามาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้กรอกอายุนะคะ ก็กรอกไปแล้วก็กด Escape นะ แล้วมันก็จะมาในหน้านี้นั่นเอง ก็นี้ให้ random นะ ก็คือ เลือกนั่นเองโอเค อันนี้ก็น่าจะเยอะเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเองนะคะ มาอันนี้ตั้งชื่อนะคะ ตั้งว่า Beem Channel เลยนะคะ โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือการแต่งตัวรูปร่างของเราอะไรอย่างนี้เปล่า อ๋อ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็เลือกเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันดีกว่า เริ่มจากหน้าตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อให้มันดูดี เดี๋ยวขออนุญาต เอาผมออกก่อน เอาออกได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแต่งตัวแต่ง รูปร่างหน้าตา โครงหน้าเหรอ โครงหน้านะคะ เราเลือกสีผิวก่อน เฮ้ยอันนี้ขาวไปนะ อ่ะอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้โครงหน้า เฮ้ย เดี๋ยว สามารถปรับเปลี่ยนโครงหน้าได้ก็กดไปที่ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีดินสอนั่นเอง สวยสวยมาเดี๋ยวเรามาตากันดีกว่าค่ะ ตานะคะ ขอเป็นสีนี้เลย อ้าว มาเดี๋ยว นี่ดีกว่านะคะ แล้วก็มาเขียนเอาเอง นี่เหรอ นี่ก็ได้นะ หน้าแปลกๆแต่ก็ไม่เป็นไร มาที่จมูกกันดีกว่าค่ะ จมูกเราก็ โด่งๆประมาณนี้ก็ได้นะ มาแล้วก็ปากเลย ปากนี่ใหญ่มากนะ เอาแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนเองก็ได้นะคะ ไม่ปากดูเบี้ยวๆค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อนี่คืออายแชโดว์ปะ คางนะคะ หู ก็ไม่ต้อง เอาหูเล็กไปเลยก็ได้ มาเดี๋ยวเรามาดูตรง body กันนะคะว่า อ๋อ นี่คือหน้าอกนะคะ เขียนได้ด้วยเหรอ อ๋ออันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อ๋อเป็นเหมือนพวกยังไงอะ อุ้ย อุ้ย เอาเป็นอันนี้ก็ได้อันนี้คืออะไร อุ้ย ถึงขั้นตกใจนะคะ ก็ได้ ไม่ค่อยชอบเลยมีกล้ามขนาด เดี๋ยวเขียนก่อน อันนี้สะโพก อันนี้คืออะไร นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ก็ได้นะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นสไตล์เหรอการแต่งตัวนั่นเอง ห้า ผมนะคะ นี้เหรอ ก็สวยนะ อุ้ยอันนี้สวย นี่นะคะ ถ้างั้น อันนี้ก็ดูอันนี้ไป เดี๋ยวนะคะอย่างแรกเลย อุ้ยอันนี้สวยอยู่นะ แต่ว่าเปลี่ยนสีหน่อย เป็นสีออกน้ำตาลเฮ้ยอันนี้สวยจังเลยถือว่าเป็นเราตอนโตนะคะเป็นบีมตอนโตนั่นเอง คิ้วเหรอ อันนี้สวยสวยมากสวยมาก เดี๋ยวนะคะ อันนี้เลย อุ้ย <gasps> ตกใจตัวเอง นี่ค่ะ ก็แต่งไปเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่า โอเคค่ะตอนนี้นะคะบีมก็ได้แต่งตัวเสร็จแล้วแล้วก็ได้เลือกอุปนิสัยแล้วด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคอย่างมาดูกันก็เป็นประมาณนี้ทุกคนก็เห็นแล้วล่ะ ก็ต่อไปนะคะก็กด next เลย อันนี้คือ ก็กดไปนะคะ ว้าว โอ้ สวยงาม นี่นะคะก็ อันนี้อุ้ยตกใจ มาเดี๋ยวเราต้องทำอะไร มา นั่งอ่านหนังสือเหรอรีบ เดียบีม ก็อ่านไม่ออกนะคะ ก็ อะไรไป ก็เหมือนยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านของเราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น อ๋อมีคนมาขอบ้านนะคะเปิดประตูให้ฉันหน่อย ใครวะใครวะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่เหรอทำไมเธอไม่มาหน้าบ้านฉันล่ะ Say hi อ้าวสวัสดีจ้าฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่นะ อ๋อยินดีต้อนรับนะ นี่นะคะ ถูกต้องเย่อ๋อเบลล่านะ เบลล่าเบลล่า อ๋อเธอชื่อเบลล่าใช่ไหมน่ะทำไมเสียงเราเปลี่ยน ใช่จ้ะฉันชื่อเบลล่าเองแหละ ก็ฉันก็เพิ่งย้ายมาน่ะฉันชื่อ Beem นะ โอเคจะหมุนอะไรมากมาย โอเค ต่อไปอึ๊บ อะไร Become friend อุ๊ยทะเลสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทะเลสวยมากออกไปไม่ได้นะคะ อ๋อเชิญเพื่อนมาบ้านนั่นเองนะคะเธอมานั่งโซฟาบ้านฉันกันสินุ่มสบายมากเลยนะ เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคนะคะมา มันนุ่มสบายมากถูกต้องยังไม่ทันได้นั่งเลย ว้าว บ้านเธอนี่เพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมเนี่ยดูก็รู้แล้วใช่จ้าฉันเพิ่งย้ายเข้ามาฉันบอกเธอกี่รอบแล้ว อ๋ออันนี้คืออะไรเพลย์มาเล่นกันนะคะ เย้ นี่นะคะต่อไปเขาให้เราทำอะไรนะ นี่ ก็ เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะคะอาจจะแบบว่ายังไงมึนๆหน่อยนะ ถูกต้อง เบลล่า ไปไหน ไหนนี่ ว้าว เย้ เลเวล2เย้รับ up level แล้วนะคะทุกคน ฮะนี่คืออะไร สร้างบ้านงั้นเหรอว้าว อ๋อนี่เป็นตู้เย็น สงสัยหิวข้าวแล้วนะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่ง หมุนถูกต้อง เงินเหลือ80นะ ฉันขอไปกินอะไรก่อนนะฉันหิวน่ะดูสิว่าเขาจะหยิบอะไรมากิน กินอะไรดีนะ ว้าวแอปเปิ้ลเหรอ งำงำงำฉันลดน้ำหนักอีกนะ โอเค level up แล้วอันนี้คืออะไร Let's go นะคะ อะไรอะ อ๋อเราจะได้เพิ่มมาสองแบงค์นะคะ เอาเบลล่าไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยกลับบ้านไปแล้วนี่นะคะเขาให้ไปตรงแผนที่ ว้าวยังมีอีกหลายที่เลยค่ะที่ยังไม่ได้อัพเนี่ยเนาะต้องให้ถึงหลายเลเวลก่อน อันนี้นะคะปึ๊บ เข้าไปเลย อ้าวล็อกอยู่อ๋อใช้0 บาทนะคะ unlock 0 simoleon สิเนาะ เย้ว้าวถึงกับยินดีต้อนรับอ๋อเขาจะให้เรามาทำงานที่นี่งั้นเหรอ มาฉันขอมาสมัครงานนะคะ โอเคเย้ฉันมีงานทำแล้วสินะ ดีจังเลย เดี๋ยวมา work a shift เหรอ ทำกาแฟเหรอ กาแฟร้อนงั้นเหรอ Make a coffee มาทำกาแฟก่อนโหดูชุดพนักงานของเราสิคะของบีม ดูสิมีแขกมาด้วยอ้าวเสร็จแล้วอุ้ยกดผิด เดี๋ยวนะ อ๋อเสิร์ฟกาแฟนะคะ นี่ค่ะคุณกาแฟของคุณว้าวอร่อยจังเลยจ้า ขอบคุณนะคะคือฉันก็เพิ่งสมัครงานนะคะอ๋อดีนะ โอเคเรามา clean table ทำความสะอาดโต๊ะงั้นเหรอ แต่เมื่อกี้เขาเพิ่งทำความสะอาดไปนะ นี่นะคะเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหหลายคนที่เราต้องมาคุยกับพนักงานเหมือนเรากันดีกว่า นี่นะคะ นี่เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยอ้าวยังคุยไม่ทันเสร็จเลย นี่ค่ะคุยกับลูกค้าก่อน คืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวขอคุยกับลูกค้าคนนี้ก่อนนะคะ Clean table อ๋อเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดโต๊ะให้ลูกค้าก่อนนะคะ มาว้าวตอนนี้แบบว่าอะไรที่ต้องทำเยอะมาก มาเดี๋ยวเรามา make a coffee มาทำกาแฟนะคะ มีคาราโอเกะด้วยอ่ะตรงนี้เป็นพื้นที่เล็กๆนั่นเองเสร็จแล้ว นี่คือ กิฟต์นะคะให้กาแฟนี่ค่ะ อู้ อร่อยจังเลย เย้ มาคุยกับลูกค้า อ๋อนี่ยังคุยไม่ได้นะคะ คุยไม่ได้เหมือนกันคุยไม่ได้สักที มาเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดโต๊ะก็ได้ค่ะ clean เย้เดี๋ยวเรามาทำ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ว้าว นี่คืออะไรถุงเงิน ว้าวว้าวว้าว นี่ go home เหรอ กลับบ้านนะคะ เขาบอกให้เรากลับบ้านนั่นเอง อันนี้ สร้างบ้านอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค เราต้องซื้อเครื่องเสียงใช่ไหม ซื้อก็ได้ ซื้อก็ซื้อ ถูกต้องไปเลย เย้ มาให้ทำอะไรต่อแล้วเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวไว้รูปเรานะคะ เราสามารถดับไฟได้ไหม ไม่ได้ มาเดี๋ยวเราลองไป เอ้ายังใส่ชุดทำงานอยู่เลยเหรอเนี่ย เปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอ เปลี่ยนไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง มันเป็นเหมือนทะเลอะ มาได้ไหม ไม่ได้นะ โอเคค่ะ ก็ เขาให้เราทำอะไรต่อ นี่คือ ก็ไม่มีอะไรให้สร้างนะ นี่นะคะ ก็ครบหมดแล้ว มาค่ะ ก็มีอะไรให้แล้วแหละ เดี๋ยวนะ เขาให้เราทำอะไรขออนุญาตดูแบบแล้วเขาให้เราแดนนะคะ ดูจากข้างบนก็น่าจะรู้ มาแดนกัน ทำงานมาเหนื่อยๆเต้นหน่อยดีกว่า ว้าวฮู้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 เป็นอะไร นี่นะคะ ก็ให้แดนไปนะจ๊ะ ดูท่าเต้นของนางสิ เอวพลิ้วมาก อ่ะถูกต้อง โอเค อันนี้ให้สร้างอีกเหรอ โหเตียงนอน อ้าวทำไมอยู่ได้835เฉยเลย ได้ตังค์มาเยอะจากไหน โอเคค่ะ ก็เตียงนอนนะคะ105 บาท อึ๊บ ว้าว นี่คือห้องนอนของเราใช่ไหม มา เปลี่ยนก่อนอุ้ยเปลี่ยน สี เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่นะคะ ขอแบบ โอ้โห นี้หวานแหววไป เอ้ย นี่สวย นี่สวยสีชมพูแบบว่า น่ารักน่ารักนะคะ อ๋อ อือหือ ถูกต้อง เดี๋ยว ย้ายไม่ได้แล้วเหรอ มานอน ไม่ใช่ได้ไหม ขอ1 นาที โอเค ให้นางนอนไปก่อนนะคะ โอ้โห ดูนางกล โอเคค่ะ1 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็นอนเสร็จแล้ว คือแบบกลแบบว่า น่าเกลียดมาก โอเคอันนี้อะไรความคิดเหรอ ฉันอยากทำอะไรนั่นเหรอ ก็โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรวะ ฉันต้องการ เรียนต้องการนี้คืออะไรอ่ะ Go to work อ่ะ คาเฟ่อ๋อไปทำงาน ไม่มีแผนที่ให้ฉัน ไม่เป็นไรค่ะ เขาอยากให้เราทำอะไรอ๋ออาบน้ำนะคะ Take a shower ว้าว ถ้าเป็น The Sims Free Play มันจะบอกว่าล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 า อะไรของมันก็ไม่รู้นะคะ มาอาบกี่นาที อาบนานนะเนี่ย1 นาทีนะจ๊ะ มาค่ะแล้ว4 วิ 3 วิ 2 วิ 1 วิ เย่อาบน้ำเสร็จแล้ว ชนะ มาค่ะ แล้วก็กดไปมั่ว นี่นะคะใช้ห้องน้ำ เธอใช้หน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เดี๋ยวเรามาสำรวจดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรบ้างรอบๆบ้านนะคะ ก็ มีคนดู <laughs> คนเดินนะคะอยู่ข้างถนนนะคะแล้วก็จะมี เป็นแบบว่าต้นไม้ลำธารอะไรประมาณนั้นน่ะนะ นี่ เวลา ทุกคนฟังเสียงสิเราได้ยินเสียงน้ำตกด้วยดูนะเป็นเหมือนคลื่นนะคะ ทุกคนได้ยินไหมอะหรือว่าได้ยินแต่ในหูฟัง โอเค อาจจะไม่ได้ยินนะ ก็ มา ตอนนี้นางก็กำลัง ทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะ อีกไม่กี่วิแล้ว ทำอะไรดีนะอันนี้คืออะไร คืออะไรวะ บอกโอเค นางใช้ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเรื่องของเรื่องอะคือดิฉัน มาถ้างั้นเธอมากินข้าวมา กินอะไรดีนะ อ่ะกินแต่แอปเปิ้ลจะผอมแย่อยู่แล้ว สร้างมานี่ก็ผอมจะตายอยู่แล้ว โอเคนะจ๊ะคือเธอต้องการทำอะไรเธอบอกฉันมา นะ ไปค่ะคุยกับเพื่อนอ๋อ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูโอ้นี่คือใครวะ มา ไม่แต่ผู้ชายมาหน้าบ้านเราคนนี้หล่อคนนี้หล่ออยู่นะ อันนี้ก็ได้นะคะฟันนี่10 วิ อ๋อยินดีต้อนรับนะคะ คือฉันเพิ่งย้ายมาน่ะ ฉันดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณ อ๋อเหรอครับ ก็โอเคครับ แค่นี้เหรอคะ ใช่ครับ อ๋อแค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> ถูกต้องอ๋อคือเขาต้องการคุยกับคนนั่นเองค่ะ เนี่ยเขาต้องการไปทำงาน โอเค เดี๋ยวเราให้เขาไปทำงานกันดีกว่า แต่เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่า อึ๊บ มา ว้าวโอ้โห ตายแล้วไว้ตายแล้ว เดี๋ยวเรามา4 วินะคะ โหดูเหมือนเจนี่จะไม่ได้อาบน้ำนะทำไมตัว สกปรกจังเลย โอ้โหโอ้โห มีการโชว์ทักษะ เดี๋ยวเรามาคลีนกันก่อนดีกว่านะ ดูเหมือนว่าเราของเราเนี่ยจะดูแบบว่าสกปรกนะ อึ๊บ คลีนเรียบร้อยแล้วจ้ะ เมกะคาเฟ่คาเฟ่นั่นเองนะ ตอนนี้ฉันกำลังรวยอยู่ขัดขวางฉันนะจ๊ะ มาโอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันหน่อยดีกว่าค่ะ อึ๊บ นี่คืออะไร โอ้ยินดีต้อนรับนะคะ คุณชอบร้านฉันมากแค่ไหนคะ โอ้คือฉันก็ชอบร้านเธอมากนะ ฉันมาบ่อยมากเลย มาเดี๋ยวเรามา คลีนคาเฟ่ก่อนนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ เย้ นี่คือถุงเงินอีกแล้วเหรอ อ๋อถุงเงินอีกแล้วนะคะ โอเค แม่เจ้า โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่าเลิกงานแล้วมา เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน2 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายแป๊บนึง โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ Beem ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย มาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ